เอาไม้เปล่าเอาไม้พูดเปล่า เอาไม้เอาไม้
เต้นค่ะเต้นเต้นเต้นค่ะเต้นเต้น
เอาไม้เอาไม้เต้นค่ะ
วันนี้เป็นเจ้าหญิงน่ารักมาก
ต้องร้องเพลงตามด้วย บันเนเตบันเนเต
เอาดิ
เต้นเป็นหรือยัง
ไปแล้ว
อ่ะงั้นมาพร้อมกันจ้าเดี๋ยวหงถ่ายให้เอามา
อ่ะ ไป
เดี๋ยวหงถ่ายให้จ้ะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะทุกคนที่ซ้อมเมื่อกี้เนี้ย
ไม่พี่บุ๋มสาธิตก่อน
เดี๋ยวว่าถือให้
อ๋อมันขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวรอจังหวะขึ้นก่อน
ใช่ พี่เบลต้องเต้นด้วยกันนะ
พี่เบลต้องสอนก่อนทีนึง พี่เบลสอน
เฮ้ย ไม่หอน ไม่หอน ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่เบลสอนก่อนทีนึงพี่เบลวันจันทร์มีกระทง
ไปนี่ไปเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ย ยังไม่มี
เอาเอาพี่ไปเป็นลอยกระไปกระทง
เอาลอยไปกับกระทงเลย
เอ้า
ลอยไปกับกระทง
ลอยทุกข์ลอยโศกเหรอ
เอาไป
เฮ้ยชอบอ่ะมีไมค์ทุกงานเลยได้ไหม
ได้ได้พูดทุกงานได้ไหมอ่ะ
มาทุกคน
ไปเอาไป ไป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 เออ
เจ็บอ่ะ ทุกคนโยกค่ะ
เอ
โยกไม่ได้เราก็โยกไปก่อน
อ หัวใจที่ซ้อมอ่ะ
ยังไงวะ เราโยกไปก่อน
เออ เอวเอว
เอามากระทงไปก่อนได้ไหม
ให้ไม่รู้จักเวลาเลย
I'm so sorry
ได้ไหม
เดี๋ยวรอขึ้น
เอาใหม่เอาใหม่ป้าอะไรวะ
เอามาท่อนที่ยากด้วย
พี่เต้นเลยเหรอ
เชียวอ่ะ
พอยากเหรอ
เราเราเข้าไปก่อน
ไฮชาวา
เออเอา
Everybody
เต้นอย่างนี้ค่ะโยกไปก่อน
เดิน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 
โยกโยก
เต้นเต้นเต้น
ยังไงวะเนี่ยเอาเอาท่อนนี้มามันเกิน Everybody say หาชาวา
ยากเหรอ เดี๋ยวไปตัดใหม่
สาแก่ใจหรือยังจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอยากได้อะโห
ขอบคุณมาก หงไปซื้อค่ะหง
การต่อไปลอยกระทงลอยกระทง
ประตูห้องเช่า
เทศกาลลอยกระทง
มาสอง ไม่ได้เกินท่อนซะหน่อย
ดีแล้วเหมาะเหมาะกับพี่เบลเลย
ลอยกระทงห้องเช่ามีลอง
อย่างเงี้ยเหมาะเลย
เหรอ ใช่
ต้องมีทุกงานแล้วแต่ต้องพูดทุกงานนะ
ไม่ใช่เพราะตอนนี้ร้องเพราะแล้วไงมันเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
จะได้จะได้ไม่ โอ้โห ขอโทษคนแถวนี้ด้วยนะคะ เสียงอาจจะดังไปหน่อย
ขอโทษใครเอ่ย
ไม่รู้
ไม่มีหน้าต่างด้วยค่ะ ยังไงต่อ
ฮะ
ไงคริสต์มาสวันเนี้ย
คริสต์มาสอะไร
เอาวันนี้ดิ if you อ่ะ if you ก่อนฟังไม่ทันอีกแย
เออ
I
ร้องยังไงอ่ะ
don't want a lot for Christmas
โอ๊ ย
จะเกินลิขสิทธิ์แล้ว
หูเคลือบทองแล้วค่ะตอนนี้
ใช่
เอาท่อนสูงไหม
อ้าว
เราเล่นนะ แต่ว่าเราได้ซ้อมมากับการเรียกชื่อหงไง
พอ เอาใหม่ ใส่ไม้ด้วยสิใส่ไม้
ไม่เอาจ้า
หูหงยังปกติใช่ไหมหูปกติ
หูปกติอยู่จ้าสติปกติ อะไรนะ
เพลง
ขอเพลง
ยังไม่ได้ดู
เพลงต้นไม้อ่ะเพลงต้นไม้
ต้นไม้คือเพลงอะไร เพลงต้นไม้คือเพลงอะไร
เพลง
เพลงผักอ่ะผักอ่ะ
อ๋อ เพลงอะไร อ๋อแต่งเองแต่งเอง เพลงนั้นแต่งเอง
ได้รอบเดียว
ว่าแต่งเอง
รอบเดียวรอบเดียว
ดูก็รู้
เพราะไหมจ๊ะโตเร็วๆนะลูก
ได้ได้
ดูซิเรตติ้ง high เลยเห็นปะล่ะ
ใช่
แล้วถึง
หรอมันคือเมื่อวานเหรอ
จะทำอะไร
อะไรนะ
เรตติ้งถึงเก้าทำ
เอาให้ถึงสิบแล้วจะทำอะไรดี
โอ้ยเอ้างั้นหนูถ้าพวกเราขอแล้วพี่เบลพี่เบลต้องทำให้หมดเลยถ้าถึงสิบโอเคไหม
เป็นคนตั้งเงื่อนไขนี้เองจ้ะ ฉันไปต่างจังหวัดด้วยพรุ่งนี้อนุโมทนาบุญกับฉันด้วยนะจ๊ะ
โอเค จ้าแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
อะไรเอ่ย
ใส่ที่คาดผมไหมพี่พี่เบล
ลอยไหมกระทงอ่ะ
ใส่ให้ดูหน่อยเดี๋ยวก็ลอย
เดี๋ยวจะใช้รูปลอยกระทง
ผม
อ่ะเปิดท่อนี้เร็ว เปิดท่อเดี๋ยวลอยตรงนี้
พี่ปามาเปิดท่อเลย ให้ทำอะไรก็ทำ
โอ้โห
โอ้โหไปพาพี่เบลไปลอยกันเถอะลอยพี่เบลไปมะน้ำเลย
เพลงลอยกระทงไหม
เมียปะ
เอาเปิดสิ
เพลงลอยกระทงต้องขึ้นแล้วลอยลอยกระทง
หนูขอประมาณสิบวิ
เวอร์ชัน
พี่เบล
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญคุณลาออกมาลำวง ลำวงลอยกระทง
เบลมันเอ็กโคเลย
ลอยกระทง
นี่ก็เอ็กโคแล้ว
ให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ จับมือจับมือจับมือ
ยื่นมาอย่างนี้เลยนะ
อะไรนะ แฟนมีตเหรอ
พรหมลิขิตอ่ะ เดี๋ยวเราจะกรี๊ดจากที่นั่งอย่างนี้เลย
เอาเป็นแฟนมีตส่วนตัวดีไหมล่ะ
ได้
เอ๊
รอแล้วนะ
แฟนมีตมีคนอื่นมันหรอ จะดีหรอ
เพลงอะไรดี
เพลงอะไรดีอะคะ
เอาเพลงมันมันเด่นๆน่ะนะเอาแบบ
พี่เบล
เขียนจดหมายไปบอกช่องสามไป เขียนจดหมายอะ เรียกร้อง
เอาแบบให้แฟนคลับได้เต้น
ใช่ ขอมีพี่เบลเต้นได้ปะเอาแบบแรงๆเต้น
ได้สิจ้า
ได้เลยจ้า
แฟนมีตส่วนตัวเราทำอะไรก็ได้
ไว้แล้ว
มากันเยอะๆนะคะ ให้ให้ครบห้าร้อยนะคะ นะคะ
อ้อนขนาดนี้เดี๋ยวไปเกณฑ์
อืมเดี๋ยวเกณฑ์มาทั้งหมู่บ้าน
เออเกณฑ์มา
ตาม
งานฟรีโอ้ไม่ต้องจ่ายตังค์มาดูดาราเขาเต้นเต้นร้องร้อง
มาดูดาราโกโก้คนนึง
ฟรีด้วยเออ
ตลกคนนึงมาดูกันเยอะ
รถรับส่งนี่ก็หางานให้มันฟรีเลยแล้วนะ บอกเขาเออไปขอสปอนเซอร์มาอย่างนี้แฟนคลับก็แฟนคลับจ่ายตังค์ไม่ได้นะคะอย่างนี้เลย แฟนคลับต้องได้ดูฟรีเท่านั้นค่ะอย่างนี้เลย ห้าร้อยนะคะห้าร้อยเฮ้ยเอาอันนั้นให้
ลูกอะค่ะยังยังอยู่บนรถอยู่บนรถ
อยู่ใน เออโอเค
ทำไม
ได้ค่ะ
ไม่มีอะไรเป็นเรื่องส่วนตัว
โอเค
อยากรู้ด้วย
เรื่องส่วนตัวว่าเด็กห้ามรู้
อ้าวทำไม
ไม่มีอะไร
อะไรมิ้นรังแกอะไรพี่เบล โอ้ย
เขาคนอื่นเขามาหาเมน
หวาน อันนี้คือชุดลอยกระทงนะ
เป็นตัวจิ๋ว
พอแล้วตัดคิว
โอเค
โอเคโอเค
เอาลอยกระทงออก
เอาไปใส่ต่อวันจันทร์
มีงานต่อขอไม่มีกระทงบนหัว
โอ้พูดกับแฟนคลับสิเรา
พี่หง
entertain
กลับบ้านกันไหมคะ
ร้องเพลงกล่อม
เดี๋ยวแล้วมันสวยเหรอติ่งทำจริง
เอา ไม่รู้
แต่ในวิดีโอสวยนะ
นี่ด้วยเหรอคุณไม่สวยนี่ด้วยเหรอที่คุณ
ไม่มีไฟก็สวยค่ะ
น่ารักในมือก็สวย
สวยสุดสวยเกินแบบสวย
โอ้โหน่ารักมาก แค่นี้แหละอยากได้ อันนี้พุดตานแล้ว
ฉันจะไปแล้วนะ
โอเค
โอเคโอเคพี่เบล
เจอกันวันแฟนมี
โอเค bye bye
bye bye ค่ะ
ดูแลตัวเองด้วย กินน้ำไม่เยอะ
bye bye
อย่าลืมกิน
พักผ่อนเยอะๆพี่เบล
ขอยืมไปต่างจังหวัดได้ไหม
ได้
เขาให้อะลำโพง ไปไปร้องเพลงเหรอ
bye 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 bye
bye bye
ระวังสะดุดนะคะ เอ้ย
ฮะ พี่เบลเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ bye เจ๊
เป็นเจ๊เป็นเจ๊
อย่ามัวแต่เล่นค่ะมานี่ค่ะ มานี่ค่ะ
bye bye พี่เบล bye bye
ไม่ใช่นู่น
ปลอมตัวเหรอจ๊ะ
มันแอคโค
เฮ้ย วิอยากเล่นเลย
อยากได้อันนี้อยากได้
อยากได้
เดี๋ยวงานหน้าค่อยมาเล่นคุณเอากลับไปคุณก็
กลับเถอะพี่เบลไปเถอะ
นะ
bye bye ร้องเพลงเพราะๆนะ
เขาร้องเพราะอยู่แล้ว
ร้องเพลงเพราะๆรอฟัง ใช่
อะไรมา ไม่ปักนู้นล่ะ